เดี๋ยวผมจะถ่ายท้อง เอ้ย ผมจะถ่ายรถไฟนะทุกคน เราเตรียมดูกัน จะถ่ายได้หรือเปล่าเนาะ ซึ่งจะถ่ายหมายเลขรถไฟเดี๋ยวเราตัดต่อเลยเนาะ จะต่อคลิปเลย เอาล่ะ ไฟติดแล้วทุกคน นู่นละ เบาะมาแล้ว ไป ไปเลย เราจะมาถ่ายกันนะครับ ทุกคน ไปอยู่อย่างหั่นน่ะบ่เห็นไฟมันจ้ามากะ ไปปะ ใจ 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 เฮ้ย มานี่เดี๋ยวมันดูตายบ้าบ้าบ้าอยู่ตั้งหลุม เออแถวๆนี้ก็น่าจะได้อยู่ มาทุกคน เรามาทายกันเนาะ เฮ้ย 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 เอาว่ะ เปลี่ยนขบวนใหม่วะ ไปดูละ บายนะเพื่อน เปลี่ยนขบวนใหม่ด้วย เช็ดเคขบวนใหม่ไม่ได้เห็นเนาะ ตู้สินค้า อันนี้มันน่าจะเป็นบตทบตทเครื่องปรับอากาศ เมื่อกี้เครื่องบตทปรับอากาศ โอเคเนาะ